ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ดวงนี้บุญมาก วัดที่เงินไม่ได้ ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญ บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์เพราะนั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเพราะฉะนั้นบุญกุศลวาสนาของท่านวัดกันที่เงินไม่ได้ ครับผมเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมมีคนเข้ามาขัดขวางกลั่นแกล้งในโชคชะตามีไหมมีเพราะฉะนั้นควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นวัดกันที่เงินไม่ได้อย่ามาเปรียบกันที่เงินเพราะว่าเขาจะพยายามเหยียบเบียดของท่านเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจสิ่งเหล่านั้นนะครับเงินทองเป็นของนอกกายแต่ไม่มีก็ลำบาก เพราะฉะนั้นอัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาจะได้ส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองให้แก่ท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจนได้เป็นที่หนึ่ง นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาการปฏิบัติดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดี ข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่ง2เหรียญ นะครับ2เหรียญทำให้ท่านรู้สึกสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนในโชคชะตาไม่ได้ นะครับให้ได้ในโชคชะตาของท่านระแวดระวังใครบางคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับโชคชะตาของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างแล้วนะครับเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูแล้วในโชคชะตา นะครับผมท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินในช่วงชะตาบางช่วงเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เข้ามาให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ นะครับผมกับปัญหาต่างๆนะครับให้มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นทำให้ชีวิตมีความสุขทำให้ชีวิตเกิดความราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองส่งมอบมาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง ครับผมเดี๋ยวมันจะมีช่วงชะตานะครับที่จะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเนี่ยครับผมจะได้มีรับแสงสว่างเปิดทางมันจะมองเห็นแต่ว่าก่อนที่จะมองเห็นมันเป็นดวงชะตาทุกขลาภ ครับท่านจะค่อยๆริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมอย่างเช่นอะไรเจอเรื่องราวต่างๆต้องเสียเงินเสียทองก่อนที่จะได้โชคครั้งใหญ่ ครับผมข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลพระราชาถือเหรียญ ท่านจะ ขอทำนายว่าท่านจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันจะมีความสุขตกตำแหน่งเดอะฟูล ครับรื่นเริงสังสรรค์และมีอะไรบางอย่างเลียแข้งเลียขา ครับทำให้ท่านรู้สึก แช่มชื่นประสมเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะผมสบายสบายกับชีวิต แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจะสบายแต่มันไม่สบายหรอกท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนะผมทำอะไรบางอย่างอย่างจริงจัง อำนาจบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น ดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นถือดาบตั้งขึ้นแปลว่าบ่งบอกถึงโชคชะตาอะไรครับโชคชะตาของท่านกาได้กาเสีย ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา นะปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเพราะนั้นต้องอดทนอดกลั้นเป็นอย่างมากที่สุด ครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบถือดาบตั้งขึ้นประหัตประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตามีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นเพราะนั้นสังเกตในดวงชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตา อำนาจบารมีวาสนาส่งมอบถ้วยทอง ตะเกียงทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านแล้ว ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาการปฏิบัติดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะครับโอกาสทองเข้ามาแล้วตกตำแหน่งความยิ่งใหญ่ฮึกเหิมเกรียงไกรในอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาทำให้ท่านรู้สึกนะครับผมเริ่มคลี่คลายแต่ว่าปัญหาต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วน ในโชคชะตาของท่านขอตกเปิดไพ่ตรงกลางก่อน ตกตำแหน่งนะครับผมนะครับพี่ชายอุ้มชูน้องสาวนะครับผมตีความกันง่ายๆแบบว่าดวงชะตามีใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนถึงจะดีเพราะนั้นอย่าน้ำเต็มแก้วเด็ดขาด ครับในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาต้องทำให้ตัวเองจิตใจอ่อนโยนเป็นอย่างมากการได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาส่งมอบถ้วยทองให้แก่ท่าน เพราะฉะนั้นท่านได้รับโอกาสทองเข้ามาท่านควรที่จะต้องปล่อยวางนะครับผมเป็นอุเบกขาทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่ง นะครับผมการได้พบเจอเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก นะครับผมท่านจะได้รับข่าวดีหรือข่าวสารเก่าๆลูกค้าเก่าๆจะกลับมา เอากลับมาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะผมเพราะฉะนั้นไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงตกตำแหน่งให้ท่านมองการไกลถึงอนาคต การปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แล้ว นะผมท่านจะได้ลื่นเริงไล่ลำนะผมกับปัญหาต่างๆและตกตำแหน่ง Temperance จะเกิดความคล่องตัว เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นนะครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเตรียมตัวไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงมนต์เสน่ห์มนต์จันทรามันมีอยู่ในตัวของท่านอยู่แล้ว ครับผมชาวราศีเมถุนค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหารแปดไม้เท้ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเพราะฉะนั้นชะตาชีวิตของท่านยังตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ เพราะฉะนั้นเราให้เขาก่อน นะครับยังไงผู้ให้ก็สูงกว่าผู้รับ ครับต่อให้ท่านเป็นผู้รับนะครับคนนี้ไม่ฉลาดให้ก็ให้เราไม่เคยเห็นคุณค่าของผู้ให้ครับผมแต่วันหนึ่งนะครับยังไงผู้ให้ก็ยังสูงกว่าอยู่ดี นะครับผมเตรียมตัวรับทรัพย์สินเงินทองนะครับเปิดไพ่ตรงกลางขึ้นมา โอ้โหเงินเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตานะครับเงินเข้ามาอย่างหนักจะจัดหนักจัดเต็ม เพราะฉะนั้นในโชคชะตาเตรียมตัวเฮลั่นบ้านเงินเข้านะครับรางวัลที่1แจ็คพอต72ล้านทำไมจะไม่ได้นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นคิดหาหนทางแก้ไขปรับปรุงเลือกสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีสิ่งที่เห็นสิ่งที่จะต้องเป็นสิ่งที่จะต้องทำเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์เงินหล่นลงมาจากฟ้าครับผมหากระสอบมารับแล้วกัน ครับผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด ครับผมตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบ ครับนักรบต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาก็เข้ามาสิครับผมไม่ทำอะไรให้คุณแล้วครับทีนี้แหละครับจัดหนักจัดเต็ม แล้วผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ